OBS ย่อมาจาก Open Broadcaster Software ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ Broadcast หรือ Streaming เนื้อหาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หรือใช้ Cast เกม หรือสอนเนื้อหาต่างๆแบบออนไลน์ และยังสามารถใช้บันทึกหน้าจอเป็นไฟล์วิดีโอได้อีกด้วย การ download โปรแกรม OBS Studio ให้ไปที่ https://obsproject.com แล้วเลือก download โปรแกรมตามระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งระบบปฏิบัติการที่รองรับคือ Windows Mac OS เวอร์ชัน10.11 ขึ้นไป แล้วก็ Linux ในที่นี้เราจะ download ของระบบปฏิบัติการ Windows ซึ่งทำได้โดยการเลือกที่ Windows ระบบก็จะ download ไฟล์ติดตั้งมาให้เรา ซึ่งการติดตั้งก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกับโปรแกรมทั่วไป